ไปกันต่อครับกับเรื่องราวข่าวสารที่วันนี้นำมาฝากนะ ก็เป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องของประเทศไทยครับ มีชื่อเสียงด้านของการผ่าตัดแปลงเพศครับ จริงๆก็มีชื่อเสียงกันมาอย่างยาวนานนะ ด้วยความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์แล้วก็การบริการนะครับ รวมถึงกฎหมายที่เราเปิดรับความหลากหลายทางเพศด้วยใช่ไหมครับ รวมถึงเรื่องของการแต่งงาน ด้วยนะ การรับรองการแต่งงานเพศเดียวกันด้วยนะครับ ก็เลยส่งผลให้ ประเทศไทยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศครับที่ถูกจับตามอง แล้วก็มี แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส เนี่ยสนใจประเทศไทยแล้วก็มาท่องเที่ยวมากขึ้น โดยหนึ่งในเจ็ดนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ สุขภาพสู่ Medical and Wellness Hub ของกระทรวงสาธารณสุขก็คือการ ดูแลบุคคลแล้วก็ความงามด้วยรวมไปถึงการผ่าตัดแปลงเพศด้วยนะครับ นั้นก็เลยกลายเป็นหนึ่งใน เรียกว่าอุตสาหกรรมแล้วกันที่สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศนะครับ ปัจจุบัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มา รับบริการแปลงเพศนะ ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ <coughs> โดยมีค่าใช้จ่ายต่อคนเนี่ยประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านบาท ก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาทต่อปีนะครับ เขาบอกว่า <coughs> จริงๆการแปลงเพศเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชายเป็นหญิงนะ มีแบบหญิงเป็นชายด้วยนะครับ แล้วระยะเวลาในการแปลงเพศเนี่ยใช้เวลายาวนานครับ กว่าจะพักฟื้น กว่าจะดูแล ไปมา ระยะเวลาเหล่านี้เนี่ยรวมกันนะครับ มันใช้เวลายาวถึง สอง ปีนะ กว่าที่จะทุกอย่างจะเข้าที่นะครับ รวมถึงการเทคฮอร์โมนต่างๆ แล้วก็ตรวจด้วยว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่แพทย์และก็ผู้รับเนี่ย ผู้รับบริการเนี่ยปลอดภัยแล้วก็สามารถดำเนินชีวิตได้นะครับ มันก็เลยใช้เวลานานมากนะถึง สอง ปี ทำให้ไทยเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลาง เขาเรียกว่าศูนย์กลางการผ่าตัดแปลงเพศไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันนิดนึงแล้วกันครับว่ามีประเทศไหนบ้างมาใช้บริการที่ประเทศไทยนะ เราพูดถึงแปลงเพศจากชายเป็นหญิงก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชายเป็นหญิงเนี่ย ต้องพูดว่า ห้า ประเทศก็จะมีประเทศแรกครับ อันดับหนึ่งก็เกาหลีครับ รองลงมาก็เวียดนาม จีน ญี่ปุ่น แล้วก็กลุ่มในโซนยุโรปนะครับ อันนี้ชายเป็นหญิงนะ กลับกันครับ ถ้าหญิงเป็นชายนะครับ ประเทศแรกเลยนะ ซึ่งผมอ่านข่าวผมก็ตกใจเหมือนกันนะ ประเทศแรกคือญี่ปุ่นครับ ชายเป็นหญิงนะ เอ้ย โทษ หญิงเป็นชายนะครับ ประเทศแรกคือญี่ปุ่น เอ่อ ต่อมาคือจีน เอ่อ อันดับสามคือเวียดนาม พม่า แล้วก็อันดับห้าคือกัมพูชา อันนี้ก็คือหญิงเป็นชายนะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ กับข่าวนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะรายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับ
โอเคไปกัน
เปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับอ่า โลลิก้านะครับ ก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทาง แล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำจากโลลิก้านะครับ ก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับ แล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ใน ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไง มันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับ ก็เป็นแก้วแบบเออผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหม แล้วก็มันมันดึงแล้วล้างยาก อันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะ แล้วก็เออขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะ เขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วย หรือว่าปิดได้นะ หรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ อ่า ก็เป็นแก้วน้ำสองชั้นครับ ที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะ เขาเอ่อบอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า สิบแปด ชั่วโมง ความร้อนมากกว่า หก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ บี พี เอ ฟรีด้วย ฝากสนับสนุนหน่อยนะ ช่องตอนนี้ติดได้แล้ว เดี๋ยวจะติดไว้นะ เกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอย เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ